ใบแรกทักทายไปก่อน ไปเพื่อนยังไงก็ walk out อยู่แล้วแหละใบเนี้ย walk out อยู่แล้วแหละ ปืบอิตาลีโอ้ยมันปิก Chiesa Chiesa ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ทุกคนคือแฟนพันธุ์แท้ช่องเส้นสนามอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยหรือกด subscribe ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตใหม่ๆถ้าใครกดแล้วก็จะตามไปดูคลิปด้านในกันเลยเนื่องจากวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกปีต่างประเทศเขาเรียกว่าคริสต์มาสหรือวันที่ซานต้ามาให้ของขวัญแต่มันไม่เกิดขึ้นที่นี่ที่นี่คือประเทศไทยกาลีน่าไม่เคยให้ของขวัญมีแต่จะจะ หลักแด็กซ์นะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแอบเมียเติมเกมนั่นเองฮะนี่กับกิจกรรมที่มาใหม่ล่าสัตว์เฮ้ยล่าสุด Santa Reward นั่นเองครับผมนี่เรียกว่าดูเนี่ยกีตาร์แบบว่ายิ้มยิ้มยิ้มแต่คนเติมนี้ยิ้มแล้วยิ้มไม่ออกดิฮะรออะไรล่ะวันนี้เราก็จะเติมไปที่ สองหมื่น นั่นเองครับสำหรับใครที่เข้ามาอันดับแรกฝากกดไลค์ด้วยแล้วถ้าดูจบฝากคอมเมนต์ด้วยและถ้าชื่นชอบกันอย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยครับคลิปนี้ลงไปคนติดตามพี่น่าจะมาล้านห้าแล้วนะยังไงก็ฝากกด subscribe ไปด้วยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเดี๋ยวเราไปแลกเปลี่ยนกันก่อนเลยครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็ยังเป็นเหมือนกิจกรรมทั่วๆไปก็จะมี Epic กับ Legend นั่นเองซึ่ง Epic ก็จะใช้หนึ่งเหรียญส่วน Legend ก็ใช้สองเหรียญนั่นเองนะครับแต่ว่ากิจกรรมนี้มันจะไม่เหมือนกิจกรรมที่แล้วก็คือกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะให้เป็นแบบนี้ครับเอาตั๋วที่ได้เนี่ยมาแลกของรางวัลที่เราต้องการนั่นเองนะครับแล้วก็ของที่มันทีเด็ดที่สุดมันอยู่ตรงนี้ฮะใครเติมครบ หนึ่งหมื่น เนี่ยก็จะได้ไปเลยการ์ดปีกัปตันท็อปหนึ่งร้อยห้าสิบบวกแปดนะฮะ เรียกได้ว่ามีแต่ของดีทั้งนั้นนะฮะทั้งนั้นเลยนะฮะขยันทำมาซะด้วยก็ขอให้ได้ของดีแล้วกันครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็แลกเปลี่ยนเลยแลกสูงสุดทั้งหมด สองพันห้าสิบเอ็ด เหรียญนะ สองพันห้าสิบเอ็ด เหรียญแล้วก็แลกไปเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กดไปเลยหนึ่งร้อยที เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะมันไม่ต้องเก็บอะไรอยู่แล้วไงถ้ามันเป็นแบบว่าเหมือนอันก่อนที่มันต้องเก็บมันก็ต้องแบบเออกดทีละสิบ สิบอะไรเงี้ยโอ้โห หนึ่งร้อยได้ได้ตั๋วห้าใบเองเหรอ ลองลองนี้หนึ่งร้อยได้ตั๋วกี่ใบเนี่ย เมื่อกี้ได้มาห้าใบ โอ้โหยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ได้โอ้ใบเดียว เฮ้ย ได้ใบเดียวอ่ะโอ้โหเกินไปเกิน หนึ่งร้อยเหรียญได้ตั๋วเดียวโอ้โหแสดงว่ามันได้ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่ามันได้ยากอยู่เหมือนกันใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยเด้ออันดับแรกอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยโอ้แต่ว่าเมื่อกี้ได้ตั๋วเดียวโอ้โหได้สี่ตั๋วเองเราเจ็ดนี้ไปก่อนเจ็ดนี้ไปก่อน คือต้องบอกกันว่าใครที่คิดว่าตัวเองดวงไม่ค่อยดีเนี่ยพี่แนะนำว่าเอาเจ็ดตั๋วเนี่ยก็พอแต่ถ้าคิดว่าดวงดีใส่สิบตั๋วเลยนะฮะแนะนำแนะนำนะฮะแต่พี่รู้สึกว่าพี่ดวงไม่ดีอยู่แล้วเราก็ใส่ไปเลยเจ็ดตั๋วเอา สองหมื่น ดีกว่าชัวร์กว่าตึงๆโอ้โหห้าเหรียญห้าเหรียญเป็นแปดละแลกต่อก่อนครับผม สองหมื่น สองหมื่น เอ็ม นี่โอ้โหได้ยากนะทุกวันนี้คือกิจนี้นี่อาจจะเรียกได้ว่ารวยเป็นมหาเศรษฐีเลยก็ว่าได้เพราะกิจนี้เนี่ยเห็นหลายๆคนรีวิวเพราะเมื่อสองวันสองวันที่แล้วนี่คือพี่ไปต่างจังหวัดคือเลยไม่ได้เล่นกิจตอนวันวันแรกนั่นเองนะครับ แต่กิจนี้การันตีเลยว่าเงินเยอะแน่นอนครับอย่างต่ำๆต้องมีสองแสนนะเนี่ยต่อหนึ่งหมื่นนะอันนี้สองหมื่นก็น่าจะโหน่าจะมีเกือบสี่แสนป่ะเนี่ยเงินล้วนๆนี่นะถ้าดวงดีสนอกว่าถ้าดวงดีนะแต่ถ้าดวงไม่ดีก็ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเจ็ดตัวแต่ว่าเดี๋ยวเราลองสักสิบครั้งสักครั้งดูแล้วกันครับเราต้องลองดูว่ามันได้หรือเปล่าเพราะว่าเราเราต้องเอาสักครั้งสักสักใบหนึ่งก็ยังดีอ่ะโอ้โหหนึ่งร้อยใบไม่ได้อะไรเลยเหรอ โอ้โหยากเกินเพื่อน อ่ะทีละสิเออโอเค อีกสองตัวอีกสองตัว อ่ะอีกหนึ่งตัวเพื่อนหนึ่งตัว โป๊ะ โอเคอ่ะลองสักครั้งหนึ่งนะใช้คำว่าครั้งเดียวก็พอนะครับเพราะว่าไม่อยากลุ้นเยอะ
ดูทีมให้หน่อยครับพอดีว่าอยากเสริมทีมอีก สองร้อยเมตร ยี่สิบห้าซ่า
อุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณโดเนทด้วยครับเดี๋ยวดูให้นะครับโป๊ะโอ้โหเสียน พี่ว่ากดทีละยี่สิบนี่มันออกดีกว่าเนี่ยไอ้กดเมื่อกี้นี่มันออกยากเหมือนกันนะเนี่ยดูดิกดทีเนี่ยได้ทีละยี่สิบทีละได้ตัวสองตัวตัวสองตัวตลอดเลย กดทีละร้อยนี่โอ้โหโอกาสออกยากมากเลยนะเนี่ย ปึ๊บโอ้โหมาห้าตัวย้ำไปสักหนึ่งร้อยฉันอยากจะย้ำใครที่ดูอยู่ถึงตอนนี้ยังไม่กด subscribe กดหน้าจอทีมุมล่างขวานะครับมันจะมีปุ่มกด subscribe อย่าลืมกดกันด้วยแล้วกันครับ มาเก้าอันละอีกสักอันหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้ลุ้นซะหน่อยนึงเออโอเค ไปสักสองใบแล้วกันพอแล้วนะต่อไปเอาเงินแล้วเอาแบบเอาชัวร์ละเราเอาชัวร์ดีที่สุดแล้วเออเพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยคือเงินนะเท่าที่พี่ดูเนี่ยน่าจะได้แน่ๆประมาณสามแสนล้านละสองหมื่นเนี่ยคือคือหมื่นหนึ่งอ่ะน่าจะได้ประมาณแสนแสนบวกบวกอ่ะแสนบวกบวกอยู่แล้วโอ้โหแปดอันเลยเหรอไม่แน่นะถ้าได้อีกตัวหนึ่งคืออยู่เลยเนี่ยขุดเอ้ยไม่ขุดอ้าวครบเซต ครบเซตใบนี้สามใบแล้วกันครับผู้ชมเอาละเดี๋ยวเราจะมารับข้างล่างกันก่อนนะครับเอาละเรารับได้เป็นแบบว่าสองรอบสองรอบนิดๆเออสองรอบนิดๆครับขอบคุณโดเนทจากฟุกด้วยครับ
Okay.
Happy Birthday ฟุกด้วยแล้วกันเด้อ มีความสุขหลายๆเพื่อนมีความสุขหลายๆมีความสุขหลายๆอยู่ดีบีแห้งอยู่แดงมี นี่แน่เจออวยพรแบบนี้เข้าไปเสร็จโจรเนี่ยเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเนี่ยเราจะได้เงินเนี่ยสักเท่าไหร่เดี๋ยวตามไปดูที่ข้างในกันเลยฮะ ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี เทพๆมีทั้ง M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอดแน่นอนครับที่นี่ที่เดียวมีบริการปั๊ม M และบริการรับดึงนักเตะอีกด้วยใครสนใจลิงก์อยู่ข้างล่างครับ
A few moments later.
เอาละครับก็ของเข้าเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจอใหญ่นิดนึงฮะ นี่เลยฮะจอใหญ่เต็มๆเดี๋ยวเราไปดูที่เงินก่อนเอาเรียกว่าเงินตอนนี้ไม่มีเลยดีกว่าแล้วกันครับเออจะได้เคลียร์ง่ายๆครับก็สำหรับ ไอ ดี เนี่ยก็อย่างที่รู้กันคือเติมไปที่ สองหมื่น นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเงินเปล่าๆได้สักเท่าไหร่เพราะว่า ไอดีที่แล้วถ้าเงินเปล่าๆได้ประมาณแสนแปดเลยนะผู้ชมครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆเงินได้มาทั้งหมด สามแสนแปดพัน ล้านครับอาจจะไม่ได้เยอะเท่า ไอ ดี แรกเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยไอตอนเจ็ดตั๋วเนี่ยเราไม่ได้แลกเป็นเงิน สองหมื่น นั่นเองเราเอาไปแลกไปเป็นการ์ดเก้าสิบเก้าหรือการ์ดใบนี้นั่นเองนะฮะอ่าเนี่ยเนี่ยเราได้การ์ดนี้สามใบเอาจริงถ้าเราแลกใบเดียวเราก็จะเพิ่มเงินมาอีกประมาณ สี่ถึงหกหมื่น นั่นเองนะครับแต่ก็เอาที่บอกคือถ้าใครคิดว่าดวงดีเนี่ยลุ้นการ์ดเนี่ยมีโอกาสที่จะคุ้มมากกว่านั่นเองนะครับเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับวันนี้น้องเขาบอกคำเดียวพี่ปิงไม่ขอใครมากเลวานดอฟสกี้ cap บวกแปดครับโอ้โหเรียกได้ว่าขอสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ดีกว่าขออย่างนี้ไปเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและนาฬิกาครับลุยเลยฮะ เปิดมาใบแรกก็ แอล เอ็น ก่อนครับเฟอร์โดเยโลครับ
Okay.
เรียกว่าการ์ดมีเยอะมากๆนะแต่ก็มันก็ต้องดูเอาจริงการ์ดแบบว่าที่แบบได้ลุ้นจริงๆก็จะมีสองใบคือไอ้ อี ยี่สิบเอ็ดบวกแปดแล้วก็เป็น cap บวกแปดเท่านั้นเองครับแต่ว่าใบอื่นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความโชคดีแล้วครับเป็นเอ่อเยอรมนี กลางรุกกับผม เยอรมนี แล้วเป็นมิเชลบัลลักนั่นเองครับเป็นปี Best of World ครับหรือปีล่าสุดแล้วก็เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนด้วยฮะ ถือว่าไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดครับใบนี้เอาละใบนี้ซะหน่อยเขาเรียกว่าเปิดไลท์เกลือหน่อยเปิดไลท์เกลือหน่อย โหเรียกได้ว่าเติมตอนนี้ได้เปิดอีกทีคือพรุ่งนี้ขึ้นมันคือเรื่องจริงนะที่แรกพี่นึกว่าโกหกนะตอนแรกเพราะว่าพี่ไม่ได้ไลฟ์สองวันนั่นเองนะแล้วแบบว่าเออเห็นคนบอกว่าเออพี่ปิงไปถูกวันนะฮะเนี่ยไปถูกวันนะฮะเนี่ยไปไปปุ๊บเราปิดเซิร์ฟเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันใบนี้น่าจะเป็นเดอะบอลเหรออ๋อเดอะปอกับวอลเวเด้ครับอนาคตใหม่ทั้งคู่เลยนะครับการนี้ไม่เปิดไม่ได้ครับอันเดเชฟเชนโกรอเราอยู่ครับใบที่แล้วได้เนต้าด้วยใบที่แล้ว ได้เนต้าครับโอ้โหแล้วใบนี้เป็นชาบี้เหรอ โรเบโตบาร์โจครับห้าหกใบก่อนที่จะเป็นแบบว่าใบหลักๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดู walk out กันบ้างหรือเปล่าครับช่วงนี้ ปีบอลโลกครับเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะใหม่ที่เพิ่งอัพเข้ามาด้วยนะครับของทีมชาติบราซิลเนาะเราจะแบบว่าเอาเปิดการันตีบวกห้าดีกว่าเอาชัวร์เอาชัวร์อันนี้การันตีร้อยเก้าครับโดยประมาณอุ้ยแต่ไฟมาอย่างนี้โอ้โหเวลเป็นการ์เรตเบลครับผมเฮ้ย การ์เรตเบลแพงเหรอ การ์เรตเบลเท่าไหร่สองหมื่นล้านครับเฮ้ยแต่ว่านักเตะออกดีนะการ์เรตเบลเวรอนครับ ฮาวเวตโอ้แสดงว่าได้ของดีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอาให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจหน่อยฮะใบแรกครับ ใบแรกแต่ใบเนี้ยไม่ walk out อยู่แล้ว walk out คือเก่งจำคำพี่ไว้เลยการ์ดใบเนี้ย walk out คือเก่งสเตฟานโยเวดิกครับอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ บอกแล้วการ์ดใบนี้ใคร walk out นี่คือแบบว่าพระเจ้าเลยดีกว่า แล้วเป็นวิเนโกลันครับเรียกว่าเป็นกองกลางตัวตัดเกมเลยก็ว่าได้ครับดุดันค่อนข้างสูงมากๆอย่างก็ปีด้วย ไอ ดี เมื่อกี้ได้แค่บวกหกทั้งสองตัวด้วยส่วน ไอ ดี นี้บวกแปดโชว์เข้าไปดิล่ะ โชว์เข้าไปดิล่ะ โชว์เข้าไปดิล่ะโอ้โหอาการเดียวกันเลยครับ อาการเดียวกันครับโอ้โห บี ที บี เป็นคาเซเลสครับหนึ่งใบไป อีกหนึ่งใบไปขอ walk out หน่อยวะกับการ์ดแบบเนี้ยให้แบบได้ลุ้นหน่อยเออ อี บี เอส เพื่อนโปรตุเกสโอ้โห แอล เอ็ม มาลุยส์นานี่ครับลุยส์นานี่ฮะใช่ปะเนี่ยโอ้เดโกเมส ไม่ใช่ลุยนานี่ด้วย โอ้โปรตุเกสนี่คือถ้าเป็นลุยนานี่มันก็ยังถือว่าแพงนะแต่ลุยนานี่ปีนี้ให้จำไม่ผิดมันเล่นตำแหน่งเป็นหน้าต่ำหรือเปล่าโอเคเป็นอันเดเกรเกรเกรทุยโกเมสก็ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ครับดีอยู่นี่ปืบใบแรก ใบนี้ walk out ก็คือเก่งด้วยอะใบนี้ walk out ก็คือเก่งด้วยละเอา โอ้โหเป็น เอ็ม ซี บวกแปดเป็น กุนโดกันครับนึกว่าจะเป็นมาคาโน่นะอ่ะอีกใบหนึ่งแล้วกันครับอีกใบหนึ่งครับ
Okay.
โหสองหมื่นนะนี่เพื่อนสองหมื่นนะนี่เพื่อน เออยี่สิบเอ็ดยูเพื่อนเฮ้ยโอ้โหทีมชาตินี้อะไรวะอาราบาเอ้ยไม่ใช่ด้วยปีกซ้ายใครวะเนี่ย โอ้โหเป็น ไซเวสไซเวสจากผู้ดา ใคร ไซเวสไซเวสเขาคือใครเนี่ยเขาคืออะไรแต่ก็ยังดีที่มันเป็น walk out อยู่นะฮะโอ้เห็นทีมชาติมาอย่างนี้นี่ช็อกเลยนะแต่ถ้าเป็นแดงขาวนี่โปแลนด์นี่เลวานดอฟสกี้ได้เลยนะครับเนี่ยกดเมาส์หายดีกว่า เมาส์หายดีกว่าสูตรนี้ไม่ได้ใช้แต่ FIFA Online สามนะ โป๊ะเมาส์หายแล้วปล่อยเมาส์หายแล้วปล่อย โป๊ะปะโอ้ เอฟ เอ เป็นคริสเตียวีรี่ครับบวกแปดมันยังอยู่แค่ประมาณแสนกว่าล้านเท่านั้นเองมั้งตัวเนี้ยคริสเตียวีรี่อ่ะ ไปเพื่อน อีกใบ walk out เพื่อน walk แหมเออ อี บี เอส เพื่อนโปรตุเกสอีกแล้วเอ้ยกองกลางโอ้โหเรนาโตซานเชสอย่างเงี้ย เรนาโตบวก เกินไป ให้บวกเจ็ดมาอย่างงี้ก็เกินไปเพื่อน แอล เอ็น บวกแปดโชว์เข้าไปที่แบบเนี้ย L โอ้โห เนี่ยมันที่พี่บอกนะพี่แนะนำนะถ้าใครคิดว่าจะเอาไอ้การ์ดส้งติงใบนี้นะแนะนำไปเอาเงินไอ้สองหมื่นตอนไอ้เจ็ดเจ็ดตัวดีกว่านะเพราะการ์ดแบบนี้โหเดี๋ยวดูดิออกโคตรยากเลยนะครับถ้าใครดวงไม่ดีนี่ไม่ได้เลยนะของดีเนี้ย เอาละเราต้องคัดซะหน่อยครับสำหรับ อี ยี่สิบเอ็ด top หนึ่งร้อยนะเอาละครับจัดเป็นที่เรียบร้อยครับก็แพงที่สุดก็น่าจะเป็นนี่แหละครับโรนัลโด chiesa สเตอร์ริงประมาณนี้ครับมีอยู่สองใบมีโอกาสแก้ตัวด้วยใครก็ได้ในหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ chiesa โรนัลโดแฮร์รี่เคนขึ้นไปเนี่ยจะดีมากใบแรกทักทายไปก่อน ไปเพื่อนยังไงก็ walk out อยู่แล้วแหละใบเนี้ย walk out อยู่แล้วแหละ ปืบอิตาลีโอ้ยมันปีก chiesa chiesa โอ้โห chiesa จริง เอาดิเอาดิ เฮ้ย เกินไปมะเกินไปปะ เฟเดริโก chiesa ครับโอ้โหแล้วมาอิตาลีปีกขวาอย่างนี้คือเราลุ้นอยู่แล้วเราลุ้นอยู่แล้วนะฮะ โอ้อีกใบหนึ่งอะใครก็ได้คุ้มแล้วคุ้มแล้วใบมาอย่างเงี้ยคุ้มแล้วนะฮะ โอ้โห อุ้ยถ้าเป็นยูเครนอ๋อเป็นกองหลังโอ้โหยูเครนนะว่าเชฟเชนโก้ลืมไปเชฟเชนโก้ไม่มีปีนี้นะครับ โอ้โหแล้วเป็น แมเวนโก้นะครับหนึ่งหมื่นล้านครับโอ้โห เกินไปนะครับเกินไป โอ้โหเรียกว่าดวงดีจัดเลยนะดวงดีจัดเลยนะปีแคปใบความหวังแล้วโอ้โหเรียกได้ว่า ออกยากเลยก็ว่าได้ครับสำหรับปีแคปนะครับแต่ก็อย่างที่บอกคือมันก็ต้องต้องต้องลุ้นหน่อยต้องลุ้นหน่อยแล้วกันครับเอาละครับเราคัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากเมื่อกี้เราได้เฟเดริโก chiesa มันจะอยู่ประมาณโรนัลโดด็อกบาเนี่ยคือต้องบอกกันว่า ไอ ดี นี้เนี่ยเจ้าของ ไอ ดี อยากได้เลวันดอฟสกี้อยากได้โรนัลโดอยากได้กุลิตอยากได้โอบาเมยองอยากได้ลามอสเรียกได้ว่าอยากได้หมดเลยนะฮะแต่ประเด็นคือพี่จะเปิดได้หรือเปล่านั่นเองนะครับก็ขอให้พลังมีอยู่จริงแล้วกันครับโปแลนด์พี่เชื่อว่าโปแลนด์มีอยู่จริงพี่เชื่อว่าพลังโปแลนด์ครับเมาส์หายแล้วปล่อยครับ ไปครับพลังโปแลนด์เพื่อน โปแลนด์ วอลเอาก่อนอันดับแรกเออ ปึ๊บอุ้ยโอ้โหโคลัมเบียนี่ โคลัมเบียนี่ใครครับเนี่ย โอ้เป็นเราโอ้โหเราเป็นฟันเก่าโคลัมเบียครับผมเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอดีนี้มานะไอดีนี้มาแล้วทำเป็นเล่นนะ เฮ้ยโคลัมเบียนี่โคลัมเบียนี่เฮ้ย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  โอ้โหมันต้องอย่างนั้นดิ ขออีกใบแล้วกันเพื่อนโอ้โหวันนี้คุ้มแล้วเรียกวันนี้คุ้มแล้วทั้งเงินทั้งอะไรอีกโอ้ยเรียกว่าคุ้มเลยอ่ะ คุ้มเลยนะ ไป อีกใบไปเพื่อนโปแลนด์ขอโปแลนด์ โอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งร้อยห้าสิบได้เป็นพาวดอนครับขนาดเริ่มต้นเก้าสิบเอ็ดนะพาดอนแต่ก็ยังดีอยู่ครับวันนี้คือการ์ดปีแคปเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันออกก็ถามว่าดีไหมมันคัดเยอะไปหน่อยโอกาสที่รู้พี่ว่าการ์ด อีเป็นเนี่ยโอกาสคุ้มเยอะครับมันเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงินและของก่อนละกันครับโอ้โห ไอดีนี้เรียกว่าตึงๆเลยฮะโอ้โหทุกคนเอาถึงแค่กอดเอาถึงแค่ตรงนี้นะครับเอาถึงแค่พันล้านเท่านั้นครับได้มาทั้งหมดครับ เก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะโอ้โหเติม สองหมื่น ได้อย่างลั่นเลยฮะไอดีนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามี chiesa มาช่วยชีวิตด้วยแล้วแบบว่าตัวนี้คือแบบอย่างที่รู้กันนะนอกได้สบายแน่นอนครับสำหรับเฟเดริโก chiesa ปีนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนกับน้องเขาจะขาดนักเตะปีกซ้ายพอดีด้วยนะครับเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ใช้ได้แล้วกันก็สำหรับกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยวันนี้ที่ผมเปิดก็คือวันที่ยี่สิบห้าพอดีเลยเวลาเที่ยงตรงนะครับเพื่อหลายๆคนอยากเอาจะไปเปิดก็ลองไปเปิดกันดูแล้วกันสำหรับกิจกรรมนี้พี่ก็ขออนุญาตแนะนำแล้วกันครับถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองดวงไม่ดีกับการเปิดไอการ์ดเก้าสิบเก้าเนี่ยแนะนำว่าแลกเจ็ดตัวเอาเงิน สองหมื่น คุ้มกว่านั่นเองนะครับเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ด้วยแล้วกันอยากให้พี่ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าบาย